ใส่ส่งฮัดโพดส่งที่ของขา
อ่า
ขาจัน
หมูย่างเกาหลี สูตรเด็ด มัน ขาดไม่ได้ ซูจู เต้าหู้ ปู ปูดอง อันนี้เอกลักษณ์เกาหลีกิมจิ ซอส
คนนึกว่ามื้อนี้วันจันทร์เนี่ยเขาเจ้าว่า คนนึกว่ามื้อนี้วันจันทร์ มื้อนี้วันอิหยัง
ข้าน
บ่
อืม
สาธิตการก่อการกินเฮ็ดเป็นคำเป็นหยังไปก็เฮ็ดไปคือเขาเฮ็ดให้เราเบิ่งให้มันเห็น
อันนี้ สาธิตการกิน
บ่อย่ามาถ่ายข้อยเด้ออยากอายคน
สาธิตเอา
อย่ามาหา
หยิบใส่ไหม
ถ่ายข้อยบ่ข้อยอยากอายคนอย่ามาถ่าย
ก็เห็นหนามหนอกเอา
เอานี่
รีวิวกูรีวิว
เอาบักกระเทียมใส่นำ
รีวิวรีวิวรีวิวนี่การกิน อาหารเช้าเกาหลีเขากินจังซี่เด้อครับนี่เด้อนี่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 วิธีใส่
ให้กินนี่ใส่
ใส่อันนี้หน่อย
นี่
ขาดบ่ได้เทสู้จู่ใส่เด็กก็
แซ่บ
โอ้โหกินจังซี่